ลูกค้า request เข้ามาอยากได้ตู้หลังคาเหล็กนะครับผมนะแต่ลูกค้าแม่งไม่ได้บอกว่าจะเอาแบรนด์อะไรผมจัดให้ทั้งสองอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นโตโยต้าอีซูซูนะไมล์น้อยทั้งคู่เลยไมล์ห้าหมื่นเหมือนกันตู้อลูมิเนียมเหมือนกันและความสูงเท่ากันด้วยนะครับคันแรกเลยแล้วกัน Toyota Revo หน้า Rocco ครับผมอันนี้เป็นเครื่อง สองจุดแปด สีเทานะสีหายากด้วยบอกเลยว่าสวยๆเลยครับผมในยางปีใหม่ๆนะเป็นยางของมิชลินนี่และนี่ด้วยเครื่อง สองจุดแปด นะโอเคเราดูภายในดีกว่าว่ามันจะสวยที่ผมพูดหรือเปล่านะไป standard เดิมๆได้ป้ายแดงเลยก็เป็นพวงมาลัยเกียร์เกียร์อ่าเกียร์ธรรมดาเนาะหก speed จอเดิมๆเบาะหนังนี่ใช้งานได้ใช้งานมันน้อยด้วยนะครับผมส่วนตู้นี่ตู้มือหนึ่งนะครับผมนะความสูงสองเมตรสิบข้างในก็จะเป็นตู้ไม้อัดนะครับผมนะตู้ใหม่ๆไม่เคยบรรทุกหนักมาก่อนด้วยนะแล้วบอกเลยว่าคันนี้วันหนึ่งข้อดีของมันตู้อย่างเงี้ยคืออะไรรู้ไหมปกติเราจะเห็นเป็นพวกตู้อ่ะ cargo box ถูกไหมแต่ตู้เนี่ยข้อดีของเขาคือวันหนึ่งถ้าคุณต้องการปลดประจำการใช่ไหมแบบว่าเออเลิกวิ่งงานวิ่งงานแล้วเนี่ยตัวตู้แยกส่วนได้ถอดขายได้อันนี้ก็ใช้ต่อในชีวิตประจำวันได้นี่แหละคือข้อดีของเขานะครับผมนะอันนี้คือคันแรกนะฝากไว้ด้วย Revo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด บอกเลยว่าคันนี้ราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน เท่านั้นสบายๆนะใครตามหาอยู่จะได้และกำลังเครื่องดีเครื่อง สองจุดแปด อันนี้คือคันแรกนะโตโยต้าต่อมาอันนี้ Isuzu D-Max เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย สีเทาเหมือนกันไมล์เท่ากันและได้ตู้ราคาเหล็กเหมือนกันนะครับผมความสูงสองเมตรสิบยางก็จัดให้ใหม่ครับผมดอกเต็มๆอันนี้เป็นยางของบิสโตนะครับผมนะเห็นไหมดอกแน่นๆดูภายในกันบ้างดีกว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมนะแต่หัวเกียร์ในเป็นแต่งซิ่งให้แต่ถ้าต้องการเดิมๆบอกได้ครับผมนะเดี๋ยวผมจัดเป็นหัวเกียร์เดิมให้นี่ไม่ใช่ปัญหามาเรามาดูภายในตัวตู้กันบ้างดีกว่านะครับผมนะบอกเลยว่าข้างในตู้ใหม่มากนะเป็นตู้บุไม้อัดเหมือนกันไม่เคยขนของหนักมาก่อนเลยสวยๆงามๆอย่างนี้หาได้ที่ไหนหาได้ที่นี่ครับผมกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันบ้างดีกว่านะเป็น
Okay.
Isuzu D-Max เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ปี สองพันยี่สิบ ค่าตัวอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ ไมล์ห้าหมื่น ตู้หลังคาอลูมิเนียมความสูงสองเมตรสิบนะครับผมชอบคันไหนก็เลือกแบบนั้นละกันเพราะผมไม่รู้ว่าลูกค้าที่ request เข้ามาเขาชอบแบรนด์ไหนผมก็ยอมมาให้ทั้งสองแบรนด์เลยละกันไงก็ฝากไว้ด้วยที่กฤษฎากู๊ดคาร์ครับผมแต่ถ้าที่ผมนำเสนอไปสองคันนี้ยังไม่ถูกใจลูกค้านะครับผมเลือกเอาได้เลยลูกค้าที่นี่มีเป็นร้อยครับผมนะเรียกว่าใหญ่ที่สุดในเส้นกาญจนาเลยในเรื่องของรถเชิงพาณิชย์นะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยวันนี้เขาต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ